Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีใช้มือถือนะครับแปลเป็นภาษาแมวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะเห็นทางแป้นไหมครับมันจะมี ท่วงท่าต่างๆนะครับลองกดดูนะครับแต่ละท่วงท่าเสียงจะเป็นแบบไหนนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับหรือนะครับเรานะครับจะพูดคำว่า ง่วงนอนนะครับแมวมันจะร้องว่ายังไงนะครับเราก็จะแตะไปที่ปุ่มสีแดงนะครับพอพูดเสร็จเราก็จะแตะซ้ำอีกหนึ่งทีนะครับโอเค แตะไปเลย ง่วงจัง อ่านะครับผมนี่ครับคือ เวลาที่แมวรู้สึกง่วงมันก็จะร้องประมาณนี้นะครับโอเคเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Human to Cat H U M A N เว้นวรรค T O เว้นวรรค C A T นะครับหลังจากนั้นค้นหา นะกดค้นหาครับ ตัวแอปก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็ทำการติดตั้ง อืมแล้วกดไอ้ <laughs> กด กดยอมรับครับ นี่ครับผมผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน อ่านะครับตอบตกลงด้านล่าง ตรงนี้ แล้วก็แตะไปที่โอเค ตรงนี้ นี่ครับมันจะปรากฏนะครับนะในตัวชื่อแมวนะครับมันจะมีอยู่สาม สามตัวด้วยกันนะครับคุณผู้ชมจะมีตัวนี้จะชื่ออะไรนะ Whiskers นะครับอ่าลองดูอีกตัวอ่าแตะไปดู อ่าแตะไปที่ด้านซ้ายเอ้ยด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ครับลูกศรอ่าแตะด้านขวา อีกตัวชื่อเมียวเอ่อเมียวเมสนะครับประมาณนี้ อ่าแตะไปที่ที่ลูกศร อีกตัวชื่อคิตตี้เพอร์รี่ อ่านะครับและปุ่มแต่ละปุ่มนะครับก็จะมีท่าทางนะฮะต่างกันนะครับแล้วก็เสียงต่างกันนะฮะเริ่มแต่ปุ่มแรก ถ้าอยากได้เสียงเพิ่มนะครับคุณผู้ชมจะต้องเพิ่มเสียตังค์นะครับเดี๋ยวไปดูนี่ฮะ จะต้องเสียประมาณนี้นะครับ จะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ นี่ฮะ โอเคนะแบ็กกลับไปเราไม่ซื้อนะครับเป็นการทดลองให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับโอเคสมมติว่า สมมติว่าเราจะพูดคำว่าหิวข้าวนะครับแล้วภาษาแมวมันจะร้องว่าอย่างไรนะครับวิธีทำก็คือให้กดที่ปุ่มสีแดงแล้วเราก็พูดคำว่าหิวข้าวแล้วก็กดปิดนะครับมันจะมีเสียงแมวแปลนะครับเป็นภาษาแมวนะครับโอเคแตะไปเลย หิวข้าว อ่านะครับ สมมุติง่วงนอนล่ะนะแมวจะพูดว่าอย่างไร แตะที่ปุ่มสีแดง ง่วงนอน นั่นนะครับ มันจะยาวหน่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ลองนำไปเล่นกับแมวที่บ้านดูนะครับ แต่ต้องขอบอกนะครับนะฮะ ตรงเนี้ยเป็นเพียงแอปเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่มีฟังก์ชันใดทั้งสิ้นที่สามารถที่จะติดต่อ <laughs> หรือว่าพูดแปลเป็นภาษาแมวได้นะครับนะฮะ ก็เอาไปเล่นกับแมวที่บ้านเนาะนะครับผม และนี่ก็คือวิธีนะใช้มือถือนะครับ แปล แปลเป็นภาษาแมวนั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่า โอเค จำไว้นะครับ เป็นเพื่อความบันเทิงนะสำหรับแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ